สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ อ่ะสี่โมงกว่าแล้วพี่น้องเอานกลงแล้วครับ นกป่าเงียบแล้วครับผมนกต่อกะ เล่นเล่นยุดยุดครับเจ้าดาวรุ่งครับผม <laughs> เจ้าดาวรุ่งนะครับใส่ตะมือเสาครับผมซีใหม่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ใหญ่ ใหญ่ซีใหม่ครับเล่นทุ่งใหม่ครับแต่นกป่าบ่ บ่บ่บ่หัวซ่าครับผม โอ้ยเมเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยววันศุกร์หน้าสิพาเมื่อบานครับพาเมื่อจังหวัดเลยแหละครับตอนนี้อยู่ ขอนแก่นครับพี่น้องอำเภอพลครับ ทั้งสามตัวนี่นะครับเจ้าริ้วใหญ่นะครับเจ้าดาวลุงแล้วก็เจ้าลอ เคยมาสั่งผลงานไว้ที่นี่ครับผมในเฉลยอยู่นี่สุโตแล้วครับนกตัวนี่สามตัวครับ ครับผมสีผ้าเขาบานกันครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศอยู่ทงหน้าครับกินเขาป้าครับพี่น้องมื้อนี้ตึงแหต้อนกครับครบสูตรครับพี่น้อง แต่เสียอย่างเดียวครับบ่ได้เฉลยครับ <laughs> ถือกนกกัน นกแง่งูพี่น้องนกขมิ้นดำนะครับผมปล่อยแล้วนะครับนี่ ปล่อยแล้ว โอ้ยสมอนกบ่ขันดอกสนอไปเบิ่ง ดินแวบๆอยู่นะครับเลยบ่ถ่ายคลิปครับพี่น้อง นี่แหละครับผมบรรยากาศบ้านๆครับสายต่อบ้านๆครับ เอามาพะเนียดบ้านหลังเดียวครับพี่น้องมื้อนี้แต่นกต่อสามต่อครับ <laughs> กาว่าตัวหนึ่งบ่ขันตัวหนึ่งต้องขันครับ เปิดมานกปลาบ่หัวซ่าครับพี่น้อง ก็เลยก็สิเป็นลงแล้วล่ะครับพี่น้องครับนกก็ได้ เจียวริ้วนี่ครับล้นเต็มกรงครับผลนี่ ครับสิได้พักเงาแล้วครับพี่น้องเดือนหกคนแล้วครับสงกรานต์แล้วยังสิว่ากันนะครับ เสียเมื่อบานแล้วครับพักเงาแล้ว ครับผม ว่าสิได้เฉลยมื้อนี้ก็ บ่ได้ครับพี่น้องครับ นกปลาบ่หาวครับมีนกปลามาตัวหนึ่งครับเป็นริ้วริ้วหอยเสียงใหญ่ นะครับมาหมองนี้แหละครับ หมองที่เคยได้เจ้า เจ้าปีใหม่นะครับ แล้วก็ต้นภูมิขามนั่นนะครับ ได้เฉลยสองตัว นะครับ บอนี่ได้นกไปสี่ตัวแล้วครับพี่น้องครับสี่ตัวแล้ว ได้อยู่พ่นนี่สอง ได้อยู่ต้นนี้หนึ่งเป็นสาม สามแล้วก็ได้อยู่พี่ตัวหนึ่งสี่นะครับ ส่วนฟังผุนฟังถนนฟังผุนนะครับว่าท่านใดครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับนี่ครับถนนเส้นรถแล่นอยู่นี่เส้นไปอำเภอพลไปอำเภอแวงน้อยครับแล้วก็ไปคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ มื้ออื่นตาเช้าๆครับตาตีหากลัวๆผมก็สินำเจ้าดาวลุง มาใส่ไปหม่องเก่าเนี่ยนะครับเพื่อมัน หมานยามมื้อเช้าครับแต่มื้อนี้ก็สิเอานกลง กินเงี้ยกินหยังแล้วครับพี่น้องครับแล้วต้นครับอากาศก็ร้อนครับมื้อนี้ครับพี่น้อง คนก็โอ้ย สี่สิบขวดใหญ่หมดขวดหนึ่งกับวิ่นมองๆแล้วครับให้มันขึ้นต้นไม้มันขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง สีนวิ่นแล้วนะครับ เราสิพานกเขาบ้านกันครับ เราสิพยายามพอเกียรติก่อน ว่าเสียวพะเนียดไปเปลี่ยนค้อนเรา จังไหนบุครับมันค้อนหักพี่พี่น้อง พะเนียดสองซ่าน ค้อนพี่หักครับนี่ ค้อนนี่เขาจะได้นกทีเดียวครับหักซ้ำ บ่หักดอกผมตัดน้ำเหรอวะ มันมันผูครับก็เลยตัดออก เราสิไปเปลี่ยนมันนี่แหละครับ นี่ครับเจ้าลอเจ้าดาวรุ่งแล้วก็เจ้าริ้วครับ สามขุนพลนะครับ <coughs> อ่ะแล้วก็สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ